ตอนที่ 24 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ ติ้ง ภารกิจ โทสะแห่งช่างตีเหล็ก ระดับความยาก บี ในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาท่านได้รับเจตนารมณ์แห่งแพ็กมามาพร้อมกับเทคนิคลับสุดยอดวิชาของเขา หลักการสำคัญของเจตจำนงแห่งแพ็กมานั่นก็คือการตีเหล็กเพื่อมวลมนุษย์ ท่านจะไม่มีวันอภัยกับการกระทำที่ชั่วช้าของบริษัทเมโลและลูกสมุน จงช่วยช่างตีเหล็กที่มีนามว่าคานผู้ซึ่งตกเป็นเหยื่อของลูกไม้ต่ำทรามจากบริษัทเมโลจนเขาต้องสูญเสียลูกค้าประจำไป เงื่อนไขในการสำเร็จภารกิจ ขับไล่ลูกสมุนของบริษัทเมโลและทำลายสัญญาขายตึกทิ้ง รางวัลตอบแทนเมื่อสำเร็จภารกิจ อาการติดสุราของช่างตีเหล็กคานจะดีขึ้น ความสัมพันธ์กับท่านและช่างตีเหล็กคานจะเพิ่มเป็นระดับสูงสุด เดิมทีแล้วคานคือช่างตีเหล็กที่มีฝีมือยอดเยี่ยมหาตัวจับได้ยาก แต่ทว่านับตั้งแต่ถูกบริษัทเมโลทำลายกิจการไป คานก็เกิดความตึงเครียดสะสมเพิ่มขึ้นทุกๆวัน จนในที่สุดก็ต้องตกอยู่ในอาการสภาวะติดสุราเรื้อรัง แม้ในตอนนี้เขาจะเป็นเพียงแค่ชายแก่ที่ไม่ได้ความ แต่เมื่อใดที่อาการพิษสุราเรื้อรังหายขาด คานจะกลับมาเป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง เมื่อถึงตอนนั้นเขาจะสามารถจดจำท่านได้ และเคารพชื่นชมในความยิ่งใหญ่ของท่าน รางวัลที่ได้รับหากว่ายอมรับภารกิจ ทักษะโทสะแห่งช่างตีเหล็ก บทลงโทษหากภารกิจล้มเหลว คานจะเสียชีวิตลงหลังจากนี้ในอีกไม่กี่วัน และภารกิจทั้งหมดที่เกี่ยวกับคานก็จะหายไปอย่างถาวร เอ๊ะ เอ๊ะ เจตจำนงแห่งช่างตีเหล็กอย่างนั้นเหรอ การกระทำที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรม คำคมของช่างตีเหล็กในตำนานอย่างนั้นเหรอเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากินแต่กระเทียมอย่างเดียวติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน มันจะปรากฏคลาสลับใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะ บ้าชิบ นี่ไม่ใช่เวลามัวติดตลกอยู่แท้ๆ เฮ้ยภารกิจอีกแล้วงั้นเหรอ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด โรงตีเหล็กซึ่งกำลังตกที่นั่งลำบากและการราวีของกลุ่มนักเลงได้ทำให้เกิดภารกิจใหม่ขึ้น ท่านจะยอมรับภารกิจหรือไม่ ศัตรูมีห้าคน ทั้งหมดมีเลเวลอย่างน้อยก็สามสิบห้า ซึ่งกลับกันฝั่งเรานั้นมีเพียงแค่ตัวเราแค่คนเดียว และยังมีเลเวลเพียงแค่สามเท่านั้น แถมที่แย่ยิ่งกว่าก็คือการที่เราได้ฝากดาบใหญ่มามอนกับเกราะหนักแห่งเมนเกลเอาไว้ในคลังสัมภาระเรียบร้อย หรือเราควรจะปฏิเสธดีนะ ไม่ได้ รับภารกิจ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องปฏิเสธภารกิจนี้ ถึงตัวเราจะมีเลเวลเพียงแค่สาม แต่ว่าด้วยค่าสถานะโดยรวมก็เทียบเท่าได้กับเลเวลตัวละครทั่วไปที่มี ยี่สิบ แถมยังมีทักษะความอดทนของช่างตีเหล็กในตำนานอยู่อีก มันคือทักษะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะเพ่งสมาธิ ความอดทนและพลังป้องกันขึ้นอย่างมหาศาลเป็นเวลานานถึงหนึ่งชั่วโมงเต็ม แต่ว่าเท่านั้นยังไม่หมด ทันทีที่พลังชีวิตของเราเหลือน้อย เราก็จะกลายเป็นอมตะได้อีกห้าวินาที ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไร้อาวุธซะทีเดียวนี่ เราเปิดเป้สัมภาระขึ้นมาพร้อมกับหยิบลูกธนูหนึ่งดอกที่เหลือเป็นของต่างหน้าออกมา ติ้ง ลูกธนูยัฟฟ้ารุ่นพิเศษ ระดับไอเทม epic พลังโจมตี สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง ลูกธนูที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือพรสวรรค์สูง ซึ่งมีทักษะอันยอดเยี่ยม แต่เขายังอ่อนประสบการณ์และไม่เป็นที่รู้จักมากนัก การหลอมรวมกันระหว่างแร่ยัฟฟ้ากับเหล็กกล้า ได้ทำให้เกิดโลหะที่มีอานุภาพในการเจาะทะลุทะลวงสูง ลูกธนูชนิดนี้สามารถมองข้ามพลังป้องกันของศัตรูได้ในบางครั้ง มีโอกาสปานกลางที่จะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรู น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วย โดยปกติแล้ว ลูกธนูนั้นจะเป็นไอเทมที่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง แต่ว่านั่นก็เป็นในกรณีที่มันถูกใช้งานกับคันศรเพียงเท่านั้น ถ้าเราถือมันเอาไว้ในมือเพื่อแทงแบบมีดสั้น มันก็จะไม่ใช่แค่ไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปนี่ ในความเป็นจริง เราเคยได้ยินมาว่ามีบางคลาสที่สามารถนำลูกธนูกลับมาใช้ใหม่ได้ ยกเว้นว่ามันจะถูกทำลายจนไม่เหลือสภาพเขาเดิมอีก แต่ว่าเราก็ไม่มีข้อมูลตรงนั้นมากนัก เป็นเพราะไม่เคยเล่นคลาสที่เกี่ยวข้องกับลูกธนูเลยสักครั้ง เราคิดว่ามันแปลกที่ลูกธนูจะมีมูลค่าสูง จึงได้ตัดสินใจถามคนเดินทางที่ผ่านไปผ่านมาดู ต้องขอบคุณในเรื่องนั้นที่ทำให้รู้ว่าลูกธนูไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วทิ้งเสมอไป อ่า <laughs> ในโลกใบนี้ข้อมูลคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ อนาคตข้างหน้าเราจะมองข้ามการหาข้อมูลข่าวสารไม่ได้เด็ดขาด เราแสยะยิ้มอย่างพอใจกับการสำรวจกลุ่มนักเลงอย่างละเอียด พวกมันทุกคนล้วนถืออาวุธอันตรายอยู่ในมือ เช่น ขวาน ดาบ และไม้กระบอง ส่วนชุดที่สวมใส่ก็เป็นเกราะหนังหนาๆ ฮ่า สวรรค์ยังเข้าข้างอยู่บ้างฮะ ถ้าเกิดพวกมันใส่เกราะเหล็ก โอกาสชนะของเราก็คงจบเห่ แต่ก็โชคดีที่เป็นเกราะหนัง หัวโลหะของลูกธนูยัฟฟ้าคงจะสามารถเสียบทะลุจนเกิดบาดแผลร้ายแรงได้อยู่ ลูกธนูดอกนี้ เราสร้างมันขึ้นมาด้วยใจชนิดที่ลูกธนูธรรมดาไม่มีทางเทียบได้เลย เราอาจจะมีพลังโจมตีเทียบเท่ากับตัวละครเลเวลยี่สิบก็จริง แต่ว่าด้วยคุณสมบัติพิเศษของลูกศรที่มีโอกาสมองข้ามพลังป้องกัน สิ่งนี้อาจจะชดเชยความอ่อนแอของพลังโจมตีของเราก็ได้ นี่ยังไม่รวมไปถึงประสบการณ์ต่อสู้อันโชกโชนสมัยที่ยังเป็นคลาสนักรบอีก ด้วยค่าสถานะพิเศษกว่าตัวละครทั่วไป ด้วยอาวุธที่เหมาะสม ด้วยประสบการณ์ต่อสู้ในอดีตและทักษะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ปัจจัยทั้งสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าจะสามารถสำเร็จภารกิจได้ ถึงโอกาสจะต่ำไปสักหน่อยก็เถอะ แต่ทำไมเราถึงได้รับภารกิจที่โอกาสสำเร็จต่ำมาอย่างนั้นน่ะเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ประการแรก บทลงโทษนั้นไม่มีผลอะไรกับเรา ถึง เอ็น พี ซี ที่ชื่อขานจะตายไปและภารกิจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องจะหาย แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าภารกิจนั้นมีอะไรบ้าง ประการที่สอง มันมีรางวัลมอบให้ถ้าหากว่าเรากดยอมรับภารกิจนี้ ติ้ง ท่านรับภารกิจเรียบร้อย ของรางวัลตอบแทนสำหรับการรับภารกิจ ท่านเรียนรู้ทักษะโทสะแห่งช่างตีเหล็ก ของรางวัลที่ได้เมื่อรับภารกิจนั้นจะแตกต่างจากของรางวัลตอบแทนของภารกิจอยู่เล็กน้อย มันจะได้รับทันทีถ้าเกิดว่าเรากดยอมรับที่จะทำโดยที่ไม่สนว่าภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า แล้วใครจะไปปฏิเสธลงได้ล่ะ เรารีบเปิดหน้าต่างสถานะตัวละครเพื่อตรวจสอบทักษะที่ได้รับมาทันที ติ้ง โทสะแห่งช่างตีเหล็ก เลเวลหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที มานาที่ต้องใช้ ห้าสิบ หน่วย ระยะหน่วงหลังใช้งาน หกสิบ วินาที ฮะ เจ๋งโคตรเลย ตามปกติแล้ว คลาสที่เกี่ยวกับช่างตีเหล็กจะไม่ค่อยมีทักษะสายต่อสู้ให้เรียนมากนัก แต่เรากลับได้เรียนมันจากการรับภารกิจอย่างน่าเหลือเชื่อ แถมคุณภาพก็จัดว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว เจ๋งกว่าทักษะคลาสนักรบที่เราเคยเรียนมาอีกไม่ใช่หรือไง ทักษะเสริมพลังของคลาสนักรบที่เราเคยเรียนนั้นจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ชั่วครู่ แถมมีระยะหน่วงหลังจากใช้งานนานถึง สาม นาที แต่ว่าทักษะเสริมพลังของช่างตีเหล็กอันนี้กลับเพิ่มทั้งพลังโจมตีและความเร็วในการโจมตี โดยที่มีระยะหน่วงหลังจากใช้งานเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ฮ่า ลาภก้อนโตจริงๆเลย <laughs> หรือว่านี่จะเป็นภารกิจลับที่เขาพูดถึงกันนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ ที่ภารกิจลับจะมีความยากแค่ระดับ บี เท่านั้นน่ะ บางทีมันอาจจะเป็นภารกิจต่อเนื่องมากกว่าแล้วนะ เอ็น พี ซี คานอาจจะมีภารกิจต่อเนื่องที่คุ้มค่ากับการทำก็ได้ โชคดีชะมัดเลย ทันทีที่เรารู้ถึงความเจ๋งของข่าน ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้ได้ ต้องขอขอบคุณทักษะใหม่นะ โอกาสที่จะทำภารกิจนี้สำเร็จเพิ่มขึ้นมามากเลยทีเดียว เราตัดสินใจเดินกลับเข้าไปหากลุ่มนักเลงอีกครั้ง อะไรของมัน ไอ้หมอนี่ กลุ่มนักเลงเอียงคออย่างสงสัยทันทีที่เราเห็นเราเดินกลับมาแทนที่จะหนีไป เรากำลูกธนูในมือแน่นพร้อมกับชี้ไปที่หน้าของพวกมัน หลังจากนั้นก็อธิบายถึงเหตุผลที่เราย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้ง พวกแกทำเกินไปแล้วนะ แม้ฉันจะไม่ได้เคารพผู้ใหญ่มากนัก แต่ก็ไม่เคยคิดจะทำต่ำทรามถึงขนาดนี้ พวกแกจะไม่เคารพคนแก่ก็ไม่เป็นไร แต่พวกแกก็ควรที่จะมีความละอายบ้าง น่าจะกลับไปเรียนมารยาทมาเยอะกว่านี้นะ ไอ้พวกโง่ ฉันไม่มีวันให้อภัยนะ เราไม่ได้อยากจะทำตัวเป็นฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมอะไรนักหรอก เราแค่ไม่ชอบขี้หน้าของพวกนักเลงก็แค่นั้น จงโทษตัวเองซะ ที่ดันไปคล้ายกับคนทวงหนี้ของบริษัท Mother is Happy น่ะ ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าไป กลุ่มของพวกมันก็เริ่มกำอาวุธในมือแน่น เฮ้ย ไอ้งั่งเอ้ย เด็กแกกล้าพูดแบบนี้กับพวกเราเชียวเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ไปโดนอะไรกระแทกหัวมาหรือไงนะ หรือว่าอยู่ดีๆก็อยากตายขึ้นมานะฮะ ดูเหมือนจะไม่รักความหวังดีที่พวกเรายอมปล่อยตัวแกไปเลยนะ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด พวก เอ็น พี ซี นอกกฎหมายนี่น่ากลัวชิบ พวกมันเปลี่ยนท่าทีหวังจะฆ่าเราในทันทีโดยไม่สนใจสิ่งใด ความชั่วช้าเร็วทรามนี้มันอะไรกัน มันอาจจะเก่งเกินไปสำหรับเราก็จริง แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องกลัวมัน ในตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น พวกมันเป็นเพียงแค่เป้าหมายของภารกิจ กำจัดทิ้งซะ แล้วภารกิจก็จะสำเร็จ เลือดนักรบในตัวของเราเดือดพล่านขึ้นมาทันที เราพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย้ยหยันพร้อมกับชูมือขึ้นมา เลิกพล่ามไร้สาระได้แล้ว รีบเข้ามาสักที แล้วก็ได้ผล พวกมันคลุ้มคลั่งอย่างรวดเร็ว อีไอเด็กบ้านี่ จับมันเอาไว้ ฉันจะอัดมันเอง ไม่สิ ฆ่ามันเลย รีบฆ่ามัน กลุ่มนักเลง กลุ่มนักเลง หน้าแดงกล่ำกูกันเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว พวกมันมีกันห้าคน ถ้าต้องต่อสู้กันในพื้นที่เปิดโล่ง เราคงจะโดนล้อมและเสียเปรียบในทันที เรารีบกวาดสายตามองรอบโรงตีเหล็กอย่างรวดเร็วพร้อมกับวิ่งขึ้นไปด้านบนบันไดชั้นสอง บันไดนี้กว้างพอที่จะให้ชายฉกรรจ์เดินเบียดกันได้ทีละสองคนเท่านั้น เรายืนอยู่บนกึ่งกลางของบันไดโดยที่ในมือกำลูกธนูไว้แน่น ใครอยากตายก่อนก็รีบขึ้นมาแล้ว กลุ่มนักเลงชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นเราหนีไปยังบันไดที่มีพื้นที่แคบ แต่พอพวกมันเห็นอาวุธในมือเราเต็มสองตาก็พันพากันหัวเราะออกมา <laughs> อะไรวะน่ะ ลูกธนูเหรอ <laughs> นี่แกจะจัดการกับเราด้วยลูกธนูโง่ๆนั่นน่ะเหรอ ลูกธนูของแกไปไหนซะล่ะ หรือว่าลืมอยู่ใต้กระโปรงของแม่แกนะ อืม ไม่แปลกนักหรอก ตามปกติช่างตีเหล็กไม่สามารถใช้อาวุธประเภทธนูได้ มันถึงได้แต่กวัดแกว่งลูกธนูไปมาเท่านั้น ไอ้หมอนี่ยังเด็กอยู่จริงๆด้วย พวกมันกำลังหัวเราะเยาะเรา ในกลุ่มคนพวกนี้ จอห์นสันคือคนที่หุนหันพลันแล่นมา มันรีบพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับตะโกนขึ้นมา ข้าจะฉีกไอ้ช่างตีเหล็กหน้าโง่ที่เป็นชิ้นๆเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจอห์นสันที่พุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งราวกับหมูป่า เราตัดสินใจใช้ทักษะใหม่แกะกล่องที่เพิ่งจะได้ร่ำเรียนมาทันที โทสะแห่งช่างตีเหล็ก ติ้ง โทสะแห่งช่างตีเหล็กถูกเปิดใช้ พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีของท่านจะเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที ตัวเลข ยี่สิบ ปรากฏขึ้นพร้อมกับนับถอยหลังที่ด้านบน มันคือตัวเลขของระยะเวลาทักษะเสริมพลังที่เราได้ใช้ไปเมื่อครู่ เมื่อยืนยันได้ว่าทักษะกำลังทำงานอยู่ เราจึงเหยียดแขนแทงลูกธนูในมือออกไปอย่างสุดกำลัง ชึกๆยังไม่ทันที่จอห์นสันจะได้เหวี่ยงขวาน เราสามารถทิ่มมันไปได้ถึงสองแผลในพริบตา อาวุธหนักนั้นมีจุดเด่นที่ความทนทานและรุนแรงก็จริง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเชื่องช้า แล้วยิ่งเราไล่ทักษะเพิ่มความเร็วเสริมเข้าไป จอห์นสันจึงไม่มีทางรับมือกับความว่องไวของเราได้ทัน ติ้ง Critical Effect ของลูกธนูยักษ์ฟ้าทำงาน การโจมตีที่เกิดขึ้นจะไม่สนใจพลังป้องกันทั้งหมดของศัตรู เอ๊ะ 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 ถึงแม้จะเป็นการโจมตีแค่สองครั้ง แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับรุนแรงอย่างน่าเหลือเชื่อ หนึ่งครั้งเป็นการโจมตีแบบ Critical ส่วนอีกหนึ่งครั้งเป็นการโจมตีที่ไม่สนใจพลังป้องกัน นับว่าโชคเข้าข้างเราอยู่มากเลยทีเดียว ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าลูกธนูจะสามารถโจมตีได้รุนแรงถึงขนาดนี้ เอ๊ะ ได้ยังไง จอห์นสันมีสีหน้าบิดเบี้ยวและแววตาที่กำลังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ลูกธนูแทงทะลุเกราะหนังของมันจนเกิดบาดแผลลึกสองแห่ง มันกระอักเลือดอย่างเจ็บปวดพร้อมกับกลิ้งตกบันไดไปถึงชั้นล่าง ร่างของจอห์นสันค่อยๆแปลแปลสภาพเปลี่ยนเป็นแสงสีเทาและหายไปในที่สุด มีข้อความระบบเด้งขึ้นมาตรงหน้าเราทันที ติ้ง ท่านจัดการกับนักเลงแห่งหมู่บ้านวินสตันที่มีนามว่าจอห์นสัน ค่าชื่อเสียงภายในหมู่บ้านวินสตันเพิ่มขึ้น หกสิบ หน่วย ท่านกลายเป็นศัตรูกับนักเลงทุกๆคนภายในหมู่บ้านวินสตัน นักเลงทุกคนภายในหมู่บ้านวินสตันจะไล่ฆ่าท่านทันทีที่ได้พบเห็น ท่านได้รับค่าประสบการณ์ สี่พันสามร้อย หน่วย เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ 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 เลเวล เลเวล สุดยอด ดูเหมือนกับสิ่งที่เราคาดการณ์เอาไว้จะถูก นักเลงกลุ่มนี้มีเลเวลประมาณ สามสิบห้า อย่างที่คิด ทันทีที่เราฆ่าจอห์นสัน เลเวลของเราก็เพิ่มขึ้นมาถึง ห้า ระดับในคราวเดียว แต่เราฆ่า เอ็น พี ซี เลเวล สามสิบห้า ได้ด้วยการโจมตีแค่สองครั้งอย่างนั้นเหรอ เราแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ถึงแม้ว่าโชคจะช่วยโดยการโจมตีแบบ critical และทะลุเกราะ แต่ว่าการฆ่าได้หลังจากแทงไปแค่สองครั้งมันก็ หรือว่าพลังชีวิตของพวกมันจะน้อยกว่าที่คิดเอาไว้นะ ก็ดูเหมือนน่าจะใช่ ดูจากท่าทีอันกล้าวร้าวของพวกมัน เป็นไปได้ว่า เอ็น พี ซี เหล่านี้จะเน้นหนักไปที่ค่าพละกำลังมากกว่าการป้องกันตัว อ่าถ้างั้นก็สวยสิ เรามีความหวังในการสำเร็จภารกิจมากขึ้น เปิดหน้าต่างสถานะ ติ้ง ชื่อตัวละคร กริด เลเวล แปด ค่าประสบการณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งพันสี่ร้อย คลาส ผู้สืบทอดแห่งแพ็กมา เมื่อสร้างไอเทม มีโอกาสได้รับค่าสถานะพิเศษเพิ่มขึ้น เมื่อเสริมพลังไอเทม มีโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้น สามารถสวมใส่ไอเทมทุกชนิดภายในเกมโดยที่ไม่สนใจเงื่อนไข แต่จะมีผลข้างเคียงขึ้นอยู่กับระดับของไอเทมที่สวมใส่นั้นๆ สมญานาม ผู้ที่จะกลายเป็นตำนาน สถานะผิดปกติจะไม่ส่งผลกับท่านเท่าที่ควร เมื่อพลังชีวิตหมดลง ท่านจะยังไม่ตายในทันที เป็นที่ยอมรับของคนอื่นง่ายๆ พลังชีวิต สามร้อยสิบหกทับสามร้อยสิบหก มานา แปดสิบเจ็ดทับแปดสิบเจ็ด พละกำลัง ยี่สิบสี่บวกห้า ความอดทน ยี่สิบสอง ความว่องไว สิบหก สติปัญญา ยี่สิบเก้า ความชำนาญ ห้าสิบห้า ความพลากเพียร ยี่สิบเอ็ด ความเยือกเย็น สิบสี่ ความทรหด สิบหก ความหยิ่งทรนง สิบสี่ วิสัยทัศน์ สิบสี่ ค่าสถานะคงเหลือ หนึ่งร้อยสิบ แต้ม น้ำหนักสัมภาระ แปดร้อยสี่สิบสองทับหนึ่งพัน เลเวลที่เพิ่มขึ้นมาอีก ห้า ทำให้ค่าสถานะคงเหลือเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ แต้ม ไม่มีเวลาไหนจะเหมาะสมไปกับการใช้ค่าสถานะมากไปกว่าตอนนี้อีกแล้ว เราเพิ่มแต้มทั้งหมดไปกับค่าพละกำลังและความว่องไว ติ้ง ท่านจะนำค่าสถานะ ห้าสิบ แต้มไปเพิ่มให้กับพละกำลัง กรุณายืนยัน ยืนยัน เมื่อค่าสถานะถูกเพิ่มเข้าไป ท่านจะไม่สามารถยกเลิกได้ กรุณายืนยัน ยืนยัน ท่านจะนำค่าสถานะ หกสิบ แต้มไปเพิ่มให้กับความว่องไว กรุณายืนยัน ยืนยัน มีข้อความยืนยันเด้งขึ้นมาพร้อมกับพละกำลังและความว่องไวที่เพิ่มขึ้นมหาศาล นักเลงอีกสี่คนที่เหลือ เมื่อได้เห็นเพื่อนของพวกมันตายไปต่อหน้าก็ไม่กล้าขึ้นบนบันไดมาอีก หมอนี่มันเป็นใครกัน ทำไมจอห์นสันถึงถูกจัดการได้ง่ายดายแบบนั้น จอห์นสันมันไม่ระวังไง ก็เลยถูกแทงไปที่หัวใจสองครั้งติดๆนะ แต่ไม่ใช่ว่ามันมีแค่ลูกธนูหรอกเหรอ ถ้ามันไม่ได้ถูกยิงจากคันธนู ลำพังลูกธนูจะแทงทะลุเกราะหนังได้ยังไง นี่มันแปลกเกินไปแล้วนะ ช่างตีเหล็กคนนี้อาจจะแข็งแกร่งอยู่แล้วก็ได้ จึงไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาวุธ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ช่างตีเหล็กด้วยซ้ำ น่าจะเป็นคลาสนักรบมากกว่า ฉันน่ะค่อนข้างมั่นใจ เป็นไปไม่ได้หรอก ก็ท่าทางของมันอ่อนแอซะขนาดนี้ อย่าตัดสินคนจากภายนอกเสกลุ่มนักเลงจ้องมาที่เราอย่างไม่ผลีผลาม ในตอนนี้ทักษะโทสะแห่งช่างตีเหล็กของเราเหลือระยะเวลาแสดงผลอีกเพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้น เราจึงได้ตัดสินใจยั่วยุพวกมันอีกครั้ง นี่พวกแกรออะไรอยู่อะไม่โจมตีเข้ามาหรือไง ความเก่งในตอนแรกหายไปไหนหมดซะแล้วล่ะไอ้พวกนักเลงกระจอกชั้นสามทั้งหลาย ชั้นสามเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ปาก้าหยุดก่อน แม้ว่าเพื่อนของพวกมันจะพูดห้ามเอาไว้แต่นักเลงที่ชื่อว่าปาก้าก็ดูเหมือนจะไม่สนใจฟังมันพุ่งเข้ามาใส่เราตามคำยั่วยุอย่างง่ายดายในมือของปาก้ากำลังถือกระบองยักษ์เอาไว้ความรวดเร็วจึงจัดว่าเชื่องช้าไม่ต่างอะไรกับขวานของจอห์นสัน ยา มันวิ่งขึ้นบันไดมาอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับเหวี่ยงกระบองในมือมาที่ใบหน้าของเราแต่ว่าด้วยความเชื่องช้าจึงทำให้เราเอี้ยวตัวหลบได้อย่างง่ายดายและแทงลูกธนูในมือสวนกลับไป จึกจึกจึก การเพิ่มขึ้นของค่าสถานะว่องไวส่งผลอย่างชัดเจนหนนี้เราสามารถโจมตีได้ทั้งหมดสามครั้งรวดในคราวเดียว ปากาที่ถูกแทงเข้าไปที่หน้าอกจนเกิดแผลใหญ่ถึงสามแผล ชิ คราวนี้โชคไม่ค่อยเข้าข้างสักเท่าไหร่นอกจากไม่เกิดเอฟเฟกต์ติด critical เอฟเฟกต์พิเศษของลูกธนูยักษ์ฟ้าก็ยังไม่ทำงานด้วย ยังดีที่เราเพิ่มค่าพละกำลังไปถึงห้าสิบแต้มจึงทำให้ปาก้าบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่การที่มันยังไม่ตายในทันทีก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก เฮ้ยเป็นไรไหม เออเออไม่เป็นไรยังไม่ถึงตาย อืม ดูเหมือนที่จัดการกับจอห์นสันได้จะแค่ฟลุกเท่านั้นสินะ พลังโจมตีของมันน้อยกว่าที่คิดเอาไว้มากทีเดียว พวกมันค่อยๆสำรวจเราทีละนิดหลังจากนั้นวิลก็อธิบายให้คนที่เหลือได้ฟัง สิ่งที่น่ากลัวคือความเร็วของมัน ถ้าเทียบกับอาวุธอันเชื่องช้าความเร็วของไอ้หมอนี่จะอยู่ในระดับที่สูงมากดังนั้นการต่อสู้ตัวต่อตัวจะทำให้พวกเราเสียเปรียบนะ แล้วต้องทำยังไงล่ะ ทำไงน่ะล่ะ <laughs> ง่ายมาก วิวขยับตาเล็กน้อยพร้อมกับเดินมาที่ตีนบันไดมันเงยหน้าขึ้นมาพูดกับเราที่ยืนอยู่อย่างลำพังด้านบน ว่า พวกเราจะรออยู่ข้างล่างเฉยๆโดยที่ไม่ขึ้นไปทำอะไรกับแกก็แล้วกัน แต่แกเองก็อยู่ข้างบนนั่นไปตลอดไม่ได้เหมือนกันใช่หรือเปล่าล่ะ เมื่อไหร่ที่แกคิดจะลงมาข้างล่าง เมื่อนั้นก็จะเป็นเวลาตายของแกแน่นอน เฮ้ยพวกมันก็ไม่ได้โง่เท่าไหร่นี่หว่า ถ้าเป็นแค่นักเลงกระจอกคงจะรีบขึ้นมาจู่โจมอย่างไม่คิดชีวิตไปแล้ว แผนการอาศัยความได้เปรียบของพื้นที่ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ เหลืออีกสี่คน หนึ่งในนั้นถึงแม้จะบาดเจ็บหนักแต่ก็ยังโจมตีได้อยู่ ชิ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็เสี่ยงเกินไป การสู้กับพวกมันทั้งหมดในคราวเดียวแทบเป็นไปไม่ได้เลยและเราจะเคลียร์ภารกิจนี้ได้ยังไง ที่จริงเราก็พอใจกับทักษะใหม่แล้วยอมทิ้งภารกิจไปแต่โดยดีก็แล้วกัน แต่ว่าอีกใจหนึ่งของเรามันก็นึกอยากจะรู้ว่าภารกิจต่อเนื่องของข่านนั้นจะให้รางวัลตอบแทนที่ดีสักแค่ไหนหรือว่าเราควรจะลองเสี่ยงดูสักตั้งกันนะ ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้คือการยกเลิกภารกิจแล้วรีบหนีไป เท่านี้เราก็ไม่ต้องตาย แต่ว่า ตัวเราที่กำลังกวาดสายตามองไปรอบๆกลับต้องสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้สบตากับคาน สายตาของลุงแก่คนนั้นจ้องมองเราด้วยความหวังและซาบซึ้ง เป็นสายตาเดียวกันกับที่ผู้คนมองยังฮีโร่ของตน เฮ้ยอย่ามองแบบนั้นนะลุง ผมไม่ได้เป็นฮีโร่อะไรอย่างที่คิดหรอกนะ ตัวเราพยายามเพิกเฉยต่อสายตาที่อ้อนวอนคู่นั้น ก่อนจะตัดสินใจกำลังจะ log out ออกจากเกม เฮ้ย แค่รับภารกิจก็ได้ทักษะใหม่ยอดเยี่ยมมาแล้ว เรามั่นใจมากเลยว่านี่จะต้องเป็นภารกิจลับที่หายากแน่นอน ภารกิจต่อเนื่องหลังจากนี้จะต้องให้รางวัลมหาศาลเกินกว่าจะจินตนาการไหวแน่เลย มันจะไม่เป็นการโง่ไปหน่อยหรือไงที่เราจะยอมทิ้งภารกิจที่เหลือทั้งหมดไป ใช่แล้ว ลองสักตั้งหน่อยเป็นยังไงล่ะ เราตัดสินใจเดินลงบันไดไปพร้อมกับกลุ่มนักเลงที่เข้ามาลุมล้อม พลังป้องกันของเราแทบไม่มีเลยสักนิด ส่วนพลังชีวิตก็น้อยมาก หากว่าถูกเจ้าพวกนี้โจมตีเข้าคงได้ตายภายในสองสามครั้งแน่ ดังนั้นห้ามใจร้อนเด็ดขาด เย็นเข้าไว้ เย็นเข้าไว้ เราพยายามตั้งสมาธิให้ได้มากที่สุด เมื่อยืนยันได้ว่าโทสะแห่งช่างตีเหล็กพร้อมใช้งานแล้วจึงรีบลงมือทันที โทสะแห่งช่างตีเหล็ก ติ้ง โทสะแห่งช่างตีเหล็กถูกเปิดใช้ พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีของท่านจะเพิ่มขึ้นเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที โอเค ถัดไปก็ ความอดทนของช่างตีเหล็กในตำนาน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมทักษะถึงไม่ทำงานล่ะ เรารู้สึกสับสนมากจึงต้องรีบเปิดอ่านรายละเอียดของทักษะในทันที ติ้ง ความอดทนของช่างตีเหล็กในตำนาน ความอึดพลังป้องกันและความชำนาญจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง ทักษะนี้ไม่ใช้มานา ทักษะนี้ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ตามใจนึก ทักษะจะแสดงผลอัตโนมัติ ยามที่ท่านแสดงออกถึงความอดทนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน เฮ้ย บัดซบเว้ย ชิ ทักษะนี้จะเปิดใช้งานตามเงื่อนไขเฉพาะเท่านั้น เราควรอ่านคำอธิบายตั้งแต่แรก นี่ไม่ต่างอะไรกับคนที่ลงมือทำโดยไม่อ่านคู่มือการใช้งานเลยสักนิด ในขณะที่ปัจจัยสู่ชัยชนะหายไปหนึ่งอย่าง กลุ่มนักเลงที่ล้อมอยู่ก็ได้บีบวงเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย แกน่ะ พร้อมจะลงนรกแล้วหรือยัง แล้วแกจะต้องชดใช้กับการตายของสหายของฉัน นี่เรากำลังตกที่นั่งลำบากอย่างแท้จริง